เจียวกล้องเลยซึบลึบอยู่ มันโพดโพดกล้องกล้องแกงแกงอะไร
เอาศิลปินดังเนาะ
อันใดก็
โอ้
ที่ออกให้เพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ยพุ่น ผู้อยู่ทางกลางเพิ่นละอยู่ อาจารย์ว่าเห็นบ่เห็นแต่ว่าหมอลำที่ตั้งหาดใจทั้งนึงละตอกหลักสะดุดขาด ขอบพระคุณเจ้าภาพนะคะที่ให้ตั้งหางไก่ห้องน้ำมา
นี่ละตั้งใกล้ที่สุดแล้ว
อุ้ยห้องน้ำหมอลำบ่ได้ขึ้นยากดอกเพราะว่ามีแปรรอยไร
เจ้าคือย่างน้ำหยังกันนะ
อันพี่น้องเห็นไฟเหลี่ยมแม่แม่มามาอยู่น้ำกระแจอย่ามาพุ่นไปใส่บ่วงเด้อ
ไปเฮ็ดหยังกันนะ
จะไปว่างกับระเบิด
ว่างก็ว่างไก่เนี่ยก็ใครว่างอยู่ข้างรถไฟนี่แม่
และบริเห็นกระดาษขาวๆอยู่น้ำขังกระแจอย่าว่าเขาเจ้าหมายบ่วงเด้อ
พระเจ้าหมายหยังกันนะ
เขาเจ้าเสร็จแล้วเขาเจ้าโป่งมันไว้
เจ้าก็คืดได้เนาะแต่ข่อยยังบูจักว่าแนวมูนี่เป็นหยังเนี่ย
เฮ้ย
เอา บ้าคนกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่เป็น
เอ้ย ขอกันมันยึงเนี่ยละ
เจ้าคือหยัง
มายึงจะได้เนาะง้อ10 โตพุ่นเนาะ เจ้าภาพเลี้ยง
ทางท่านนายกทวี
หมู 15 โต
วันนี้เราเพชรคุณไง ปาด
งัว10 โต
ปาด
ซุ่มมาหอซะ8 โต
ได้ห่อจะซื้อใน8 ตัวนี่นะ
แต่หอซื้อนี่8 โต
ว่าเป็นทีมห้องเองแห้งอยู่นี่ติ
แต่แม่ ตั้งแต่แม่ขั้วนางกินอยู่ในขั้วกับเบอร์ละ2 โตครึ่ง แม่นบ่แม่ขั้วบ่นี่ให้เจ้าภาพ อุ้ยยองเพิ่นก่อน
ไอ้ยอกเนี่ย
ลาบ <coughs> โอ้ยอยากตาสวนเลยไม่ใช่หรอก อยากต้องไม่ได้เมาอะไรกระไร
เจ้าวางสัตว์ยังสี่ส่วนเราที่ทองมาได้เบื้องในเพียงเหนียว
แม่ อันไม่ลาบเพิ่นเฮ็ดแหม่
แน่น
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ฝากมุนเอเล่ ตาว่าห่างข้าวข้าว
ห่วย แสดงว่าขาดบักนาว
ข้าวเดียวเจียงตับเลย ถ้าใจบอกกล้าลงไปอีกดอกจะตีดากไปแห้งโพด
สงสัยเรามักแนวนี้ปะ
อีแม่จ๋า
ผู้ใดอ่ะ
มาเอามาให้หลานนะแม่จ๋า
โอ้ยาวาหลาทอ
หลานจ้างอีแม่20 บาทลูกมาให้หลานนะ
อันนั้นเจ้าภาพเป็นผู้หอเงินสิมาใจมารับด้วยนั่น
โอ้ นั่นบอกอีแม่เจ้าภาพป้าอีแม่มาลาสีขึ้นครับเธอ
แม่ หาอยู่หากินเป็นนะ
โอปาด
ผู้ใดเป็นอย่างอีก
นี่แล้วเคยเป็นงานฟรีเนาะคนหลาย
ไปนอนสังกะสีดิ
หนาวพอดีกับผู้ใดสิเงินมาเด้อ ทำงานฟรีจังสิพใครตัวบ่ไปปูตาเขาเติ้งหันหมอลำพอ ของฟรีบ่เอาตั้งแต่ซ่องกฐินกับรถติดตมตอนนี้
ไม่
เขาคือบ่ให้ใบแดงๆคือเพิ่นลาว
เอาซ้ำนั่นก็ดีละล่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
เอาคือได้ยินข่าวว่าแม่มา
บ่ เอาแม่มาแล้วนางอยู่ใส่ผู้คนหลายโพดเฮ้ยมันไปทั้งในระบุแม่คอย
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
แม่
เดินหาแม่รู้เอา
แม่
มีผู้ใดกล้ายอมรับเป็นแม่แล้วบ่เนี่ยเอา
แม่เจ้ามาบ่นี่เอาเงินมาคอยใส่หนี้ค่าเลขแล้ว
เอาขอโทษบอกว่าแม่มาเอาเงินน้ำข่อยแล้วข่อยถือเลขคือว่าสั่น
วิจะมาถือจะได้ดอกออกเลขอันมานี่แม่น้อง
มันออกตัวไหนก่อน
เอา7 9 7 7 9 9 7 7 9ข่อยซื้อ13 0ปิดจะมันถือยังวะเนาะ
มันก็บอกกลับเถอะนะ
บัวตะเลขออกมาคนละนั่งยองหมอยเจ้าของอยู่
เห็นป่ะพี่น้องมาหลวงมาหลายคนมาเป็นหมื่นบ่กล้าผู้ใดยอมรับว่าเป็นแม่เจ้าจะคนไหนมาเนี่ย
พี่แม่แม่ข่อยนั่งอยู่ทั้งพี่แม่
ใส่ล่ะ
ใส่บุ๊กข่อยบ่เห็น
โอ้นี่ดินี่จกมืออยู่นี่ติ
โอ้นั่น ไทยโนนศาสตร์
กล้ายอมรับอยู่ติแม่ว่าเป็นลูก
เฮ้ยบ่ยอมรับจังเนี่ยน้องข่อยลูกชายคนโตด้วยนี่ โอ้ยอยากให้ข่อยหันรู้ไหล
เจ้าอยากอายแท้ป่ะแม่
โอ้ย
อยากอายแม่แล้วว่า
ไปยายอย่างไอ
ดากขาวว่าปากสยามได้พี่น้องแล้วเบิ้งดากจังว่าจุ่มหน้าจุ่มหลังสิวเกิดไม่กับพร้อมกันขึ้นฟ้ากับนี่
โอ้ยขนาดขาวเขาก็เห็นหน้าท่อนหลัก อันผู้พ้นหน้าขาวสม่ำเสมอ
บ่แม่นจังสันเห็นบ่สบู่สมุนไพรอิงออนนี่บ่อยากผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงออนเนี่ยใส่ลงไปเถอะ
ก้อนหนึ่งแผลลอยแม่เขาสิถือมาถูดากอยู่บ่
เอามื้อนี้3 ก้อนร้อยนี่
เศร้าเศร้าเศร้าถูได้กับว่าขาวดอกมองมันแหล่อยู่แล้วไอ้หีแห้งแหล่ก็นั่นดอก
เป็นหยัง โอ้ย
ผัวตั้งแต่พระคอยก็ได้ผัวอยู่ว่าสัน
เอาเจ้าได้ผัวอยุติ
มันก็ว่าจะเจ้ารู้จักนามสกุลคอยแล้วเจ้าสิหนาว
นามสกุลเจ้าหยังครับ
เย็นสบาย จอจอลุงโลดเด้อผัวคอย ผัวไม่ได้นี่ ผัวไม่ผัวเก่านั่น
นามสกุลเย็นสบาย
เย็นสบาย
ผัวเก่าได้สนะ
ผัวเก่านี่มัน กำนันสมร กำนันสมรได้กันยุ่งมองดมกาวน้ำขันได้ที
แล้ว
ถามดูแล้วคนสิหลงซื้อผัวคน
ไป
หาผู้ใดอยากรู้จักซื้อผัวคอยมาอ่านหน่อยด้วยนี่
เจ้าถามไปคอยชื่ออะไรเนาะ
โอ้ป้าเรื่องเบิงตลาดโอ้ยขอบคุณเจ้าภาพแหม
เป็นอย่าง เจ้าภาพเพิ่น
ย่านแต่หมอลำเหมือนรถติดรถขัด
ครับ
รถบานมาหอดเจชีลำทางแวนแวนแวนมันมาจอดอยู่วัด
จอดอยู่วัด
บังเอิญมื้อนี้ก็ว่าจิไปบ้านก็เลยขี่รถกันแก้ไปนี่มาน้ำเขารถคันนี้หลัก
ไปใส่บ่
ให้ทุกคนอ้อมโค้งไปพูด
แล่นโดยแกนี่ว่า3 กิโล 4 กิโล
ซีเมนทางอบตคือในบุว่ามีคนกีดจักก่อน
ฝากนายกฝากนายกเป็นเจ้าภาพด้วย
ให้ว่ารถคันใหญ่ๆเดียงยงเสีย ขอบคุณเด้ออันซุ่มไปเชี่ยรถขอบคุณหลายๆ ไปเรียกวังสลากลางบ้านของมันเขาจะพาทำสลากลางบ้านไต
ทางพี่กับลงได้ครับ
ทั้งพี่กับลูกเดี๋ยวค่าสายไฟได้บาทเนี่ย
คือประหลัดมาทางนี้กันครับ
ลัดมาถ้าเด็กกับลายฉีดินมันสีลม
เราเหมือนเสาเขาจะไปไหนบ้านี่
พอไปแล้วก็รับอยู่นี่เออได้ทีตะเกียบไล่ดอยเอ็ดมาเบิ่งเอา
เอาอย่างไรจี
ที่ยาง
ขอบคุณพี่น้องทาง
อันมาจะใส่ก็ว่าคือยางน้ำกลนกันขึ้นแมงเมาแต่อัน
ไม่ยังอีก
ป้าผู้เสียแดงไหมคือรอแต่มาขี่ทนายจากบาทให้
แม่เจ้าอยากอายแทนลูกปะ
โอ้ยผู้เสียดำผัดอุ้มลูกจะมาห้าตับ
อยากอายอยู่ปะไหนแม่ว่าอยากอายแล้วว่าอยากอาย
อันนี้ก็
ปะนั้นพระเบิ้งว่ารับเป็นพระเอกพระเอก
ไทยรับฮะ
แม่เราว่ามารับเป็นพระเอกนี่ลูก้
โอ ยสิมาจากอายเฮ็ดยางมาหาเงิน แต่ตะกี้ของกันเป็นพระเอกคือกันนั่นละ
ลูกพ่อใหญ่สงครามไปนี่
เออ เป็นตลกได้ค่าตัว300 หมื่นหนีไปเป็นคนไหวสิได้300
รับไปฟังจะครับ
กว่า เอ๊ะ
เอากระโถนบ่
เกิดละ เออปีงไก่ เอาเขาต้นกวางมันปีงไก่ กลุ่มพม่ามันวังเขาหลาม
เอาสมมติว่าไปเขาสวนกวางเลยใส่กลุ่มพม่าจะวางไหน
ปิ้งหลาม พี่น้องชาวเชียงสมรัต เชียงบนรัต
เขียนอุบลราช
บ้านตุกไข่เอิญบ้านพ่องหนีบ
บ้านท้องหนีบ้านท้อง
เชียงหนองหวายทางนี้พระเจ้าบ่อึดป่ากินตัว
ฝากไว้ในผลงานการแสดงสาวน้อยแพงแรงกลับไปกลับมา
ฝากไปเด้อขันจิกลางหมอลำปีต่อไปเชียร์ทางดีๆเด้อ เอ๊ะมาคอยโต๊ะน้ำตายอยู่ฮะ ทางน้อยๆท้อทางเกียนนี่ล่ะ
เพิ่นกำลังพัฒนา
สิเป็นทางอบตพัฒนาดีละครับเอาอบตอบตนะ
แมน กำลัง
เทคทางพอเอแรกเท่ากับแตดอบตนะ
เวอร์
ก็หยอกก็หยอกอบตเพิ่น
ละมันสิบ่ได้เงินในเจ้านายกเป็น
บ่ได้ขัดสร้างแล้วของผมเป็นหัวหน้าวงไหม
เอามึงสิได้ค่าแรงใส่สนะ
วีแต่มีของกระเบิดก็ติดลบลงไหม
เอามึงถิ่มขี่มุตูติสนะ
เอาโล เอาไว้สิมาเบิ่งสาวหน่อยเพชรบานแพ้
สาวน้อยหัวหน้าโจเราพัฒนาบ่หยุดยั้ง
เศร้าเศร้า
มีแต่เฮ็ดไปหน้าเห็นบ่รถมีแต่คันยังไงมีแต่คันใหม่ๆครับรถบัสจังซี่รถแอร์รถพัดลมบ่ซื้อแต่รถแอร์ให้ขี่เลยเห็นบ่
เอก็เป็นอย่างว่าตะข่อยขึ้นยังได้สตาร์ทบึ้มขึ้นเอห้างปั๊บลง
รถใหม่นะครับ
สตาร์ทปั๊บน้ำแอร์ไหลหยาดใส่ตาข่อยว่าสั่น
มีแต่คันใหม่ๆนะครับ
ไม่ก็สีหรอกเอาอย่าว่าไร
ปีหน้าเพิ่นสิเฮ็ดอีกวงหนึ่ง พี่น้องมีการมีงานจ้างเลยครับ
อย่าคุยเลยเถอะแล้วเบิ่งออกมาลองเพลงมาจัดเพลงแหลงลำเพลินแกงร่อนโชว์เพิ่นน่ะ
ระบบ ลำเพลินไอดอล
วันผูกหมาเตะใส่กันจี้ก็หนักคน
ผ่านการออดิชั่นเนี่ยครับนั่นน่ะ
ออดิชั่น
แมนวงใหม่มาเนี่ยคักนี่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เห็นปะ
อันจีลอกเพราะสำนักจ้างกิริตมากัดกันไปต่อฟังก่อน
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm